เจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีเรื่องเล่าเช้านี้ท่านผู้ชมครับเราว่ากันต่ออ่ะมาถึงประเด็นใหญ่ของวันเวลาล่วงเลย
ค่ะ
เรื่องการแก้หนี้ครัวเรือนท่านผู้ชมปัจจุบันถ้าดูตัวเลขล่าสุดเกือบเก้าสิบ
ค่ะ
ลดลงมานิดหน่อย
อืม
อ่ะแต่ก็ยังหนักมากเป็นประเด็นปัญหาใหญ่เรื่องหนี้ครัวเรือน และเป็นเหตุที่ถกกันตลอด รัฐบาลพยายามจะหาทางแก้เพราะเป็นเหมือนกับตัวที่มันดึงให้ไปไหนไม่ได้ แบงก์ชาติเอง ไม่กล้าลดดอกเบี้ยก่อนหน้าเพราะกลัวเดี๋ยวจะไปสร้างหนี้เพิ่ม
อืม
ปัญหาหนี้ครัวเรือนนี่มองแบบคนละมุมเลย หลังจากเกิดประเด็นล่าสุดท่านผู้ชม บอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งประชุมเมื่อวันที่สิบเก้า มีมติอนุมัติในหลักการซึ่งเดี๋ยวจะมีการแถลงรายละเอียด เมื่อวานนี้ได้ทราบจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเผ่าภูมิโรจนสกุลเสียดาย เชิญมาคุยนอกจอท่านติดภารกิจ
ค่ะ
อยากจะให้มาอธิบายจริงๆอันนี้เรื่องใหญ่มากนะ โดยคุณเผ่าภูมิบอกรายละเอียดและเงื่อนไข ลูกหนี้ ที่จะรับการช่วยเหลือปรับโครงสร้างหนี้ใช้คำว่าปรับโครงสร้างหนี้ โดยการพักชำระดอกเบี้ยให้สามปี หมายถึงในสามปีไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ย โดยที่จะแบ่งเป็นสามกลุ่ม
กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มหนี้บ้านค่ะกลุ่มที่สองหนี้รถยนต์
กลุ่มที่สอง
กลุ่มที่สาม เอส เอ็ม อี
ทั้งสามกลุ่มเนี่ย
ต้องเป็นหนี้เสียอายุไม่เกินหนึ่งปีค่ะ
อาจท่านผู้ชมต้องนึกออกนะ อาจท่านที่มีหนี้เหล่านี้แล้วท่านไม่ได้เป็นหนี้เสียไม่เกี่ยว
ค่ะ
อ่าหนี้เสีย
ต้องเป็นหนี้เสียอายุไม่เกินหนึ่งปี โดยกำหนดปิดวันนับยอดหนี้หนึ่งปีเนี่ยคือไม่เกินวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมา
เอ่ออันนี้รอดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งเพราะถ้าย้อนกลับไปเมื่อครั้งรัฐมนตรีคลังพิชัยชุณหวชิระเคยพูดไว้เมื่อต้นเดือนหนึ่งพฤศจิกายนเนี่ยบอกเอาไว้ตอนนั้นที่คิดเอาไว้ก็คือ กลุ่มลูกหนี้ที่เพิ่งเริ่มมีปัญหาชำระหนี้หรือกลุ่ม เอส เอ็ม
ซึ่งเพิ่งค้างการชำระหนี้เกิน สามสิบถึงเก้าสิบ วัน
และ
อาจจะพิจารณาไปถึงลูกหนี้ที่ค้างชำระเกิน เก้าสิบ วันไปจนถึงค้าง หนึ่ง ปี
อ่ะมันก็จะเป็นสองกลุ่มนี้ รอดูว่าสุดท้ายจะมาเคาะที่กลุ่มไหนทั้งหมดเนี่ย คือเพิ่งค้างชำระหนี้เกินสามสิบวันถึงเก้าสิบวัน หรือเกินเก้าสิบวันไปแล้วไปถึงหนึ่งปีเลย แต่เป็นว่าไม่ว่าจะเป็นกลุ่มไหนเนี่ยจะอยู่ในเกณฑ์ที่ตัดยอดกัน
หนึ่งปีไม่เกินค่ะ
สามสิบเอ็ดตุลาคม
ค่ะ
ผ่านไปแล้ว
ใช่ค่ะ
แปลว่าท่านที่คิดว่าอ้าวฉันจ่ายตรงมาตลอดเลยให้ หวังจะได้อะ
ก็จะ
ไม่ทันแล้ว
ไม่ได้ค่ะ
เพราะท่านต้องเสียมาก่อนด้วยสภาพ
ค่ะ
ด้วยสภาพท่านผู้ชมนึกออกนะ
ต้องเป็นหนี้เสียค่ะ
ข้อต่อมาท่านผู้ชม ทั้งสามกลุ่ม คุณเผ่าภูมิบอกสำรวจแล้ว มีจำนวนลูกหนี้ที่เข้าข่ายเนี่ย สองจุดสาม ล้านบัญชี
มูลหนี้รวม หนึ่งจุดสามหนึ่ง ล้านล้านบาท
ส สองจุดสองอ่า สองจุดสาม ล้านบัญชีแปลว่าอะไร คือบางคนอาจจะมีมากกว่าหนึ่งบัญชีไหมแต่ตีกลมๆถือเป็นคนแล้วก่อน
อืม อ่ะก็คือสองล้านสามแสนคนโดยประมาณ
มูลหนี้
มูลหนี้ หนึ่งจุดสามหนึ่ง ล้านล้านบาท
เกณฑ์ของแต่ละกลุ่มที่เป็นหนี้เสียเนี่ยถ้าเป็นลูกหนี้บ้าน
ต้องมีมูลหนี้ไม่เกินสามล้านบาทค่ะ
มูลหนี้ไม่เกินสามล้านก็คือเหลืออยู่เท่าไหร่นั่นแหละ
อืม
ถูกไหมน้อง
ค่ะ
ข้อที่สองอ่าในกลุ่มอ่ามูลหนี้ไม่เกินสามล้านล้านบาทของบ้านเนี่ย
มีจำนวนลูกหนี้ที่เข้าข่ายเนี่ย สี่แสนหกหมื่น บัญชี มูลหนี้รวม สี่แสนแปดหมื่น ล้านบาท
อ้าวนี่กลุ่มที่หนึ่งหนี้บ้านกลุ่มที่สอง
หนี้รถยนต์ค่ะ ต้องมีมูลหนี้ไม่เกิน แปดแสน บาท
ในกลุ่มนี้เนี่ย
มีจำนวนลูกหนี้ที่เข้าข่ายเนี่ย หนึ่งจุดสี่ ล้านบัญชี มูลหนี้รวม สามแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาท
อันนี้อาจจะไม่แยกรถอะไรนะเนี่ย
อ่า
ถูกไหม
ใช่ค่ะใช่
ก็แปลว่าที่เป็นหนี้แปดแสนนั่นแหละ มีจำนวน หนึ่งจุดสี่ ล้านคนนะโดยประมาณนะมูลหนี้ สามแสนเจ็ดหมื่น ล้านกลุ่มสาม
กลุ่มหนี้ เอส เอ็ม อี ค่ะ ต้องมีมูลหนี้ไม่เกิน สาม ล้านบาท กลุ่มนี้มีลูกหนี้เข้าข่ายจำนวน สี่แสนสามหมื่น บัญชี
อืม
มูลหนี้รวม สี่แสนห้าหมื่นสี่พัน ล้านบาท
การกำหนดเงื่อนไขแบบนี้คืออะไร
เพราะคิดว่าลูกหนี้กลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่สามารถฟื้นตัวได้ ถ้าเราเข้าไปช่วย อันนี้คุณเผ่าภูมิบอกนะคะ
อืม
ถ้าลูกหนี้มีประวัติชำระดีตลอดระยะเวลา สาม ปีเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะได้รับการยกเว้นดอกเบี้ยด้วย
นั่นแปลว่าอันนี้เป็นข้อเสนอของธนาคารเอกชน
ค่ะ
เฮ้ยให้เลยทันทีมันไม่พิสูจน์ อ่าเอาเป็นว่าพิสูจน์ตัวเองสามปี
อ่ะ
แล้วถ้าเกิดจ่ายตรงเลย
อ้าว
หลังจากใจหายจ่ายแค่เงินต้นเนี่ย
ก็มีโอกาสที่จะได้รับการยกเว้นดอกเบี้ยไปเลยอะค่ะ
อ่าแต่ขอสามปีขอดูความประพฤติใช่ไหม
ค่ะ
อ่าข้อนี้สำคัญ กลุ่มนี้คุณเผ่าภูมิบอกดูแล้ว ถ้ามีการช่วยเหลือบางส่วนจะกลับมาจ่ายหนี้ได้แต่ถ้าไม่ช่วยล้มทันที โดยที่จุดสำคัญทำไมต้องกำหนดสามสิบเอ็ดตุลาอันนี้ย้ำอีกสักทีหนึ่ง คุณเผ่าภูมิก็ขยายความเนี่ย เพื่อป้องกันภาวะความเสี่ยงทางศีลธรรม
Moral Hazard อะค่ะ
เพราะว่าตอนที่ตอนนี้คนเป็นหนี้
ก็ไม่สามารถมาผิดนัดชำระหนี้เพื่อที่จะต้องการเข้าโครงการนี้ได้แล้ว
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาไปแล้ว
อาจจะมาแกล้งเป็นหนี้เสียไม่ทันแล้ว
ค่ะ
อ่าข้อต่อมาอีกท่านผู้ชมยังไงต่อ อ่าคุณเผ่าภูมิบอกอัตราดอกเบี้ยที่รับการพักชำระหนี้ให้สามปี ในระหว่างนี้ กลุ่มสถาบันการเงินจะได้รับการชดเชย หมายถึงธนาคารที่ทำให้เนี่ยดอกเบี้ยที่ไม่เก็บ
อืม
ชดเชยจากกรณีหนึ่ง ลดอัตราเงินนำส่งเงินสมทบเข้ากองทุนฟื้นฟูเพื่อพัฒนาระบบสถาบันการเงิน ซึ่งเป็นกองทุนที่แบงก์ชาติก่อเอาไว้ตั้งแต่ปี สี่สิบ เนี่ย
ที่เราเรียกกันว่ากองทุน เอฟ ไอ ดี เอฟ เนี่ยค่ะ
ธนาคารปกติต้องส่ง ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ก็จะเหลือ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
เพื่อ
เอาเงินนี้มาช่วยจ่ายดอกเบี้ยแทน
พูดง่ายๆก็คือเอาเงินที่เอามาจากธนาคารนี่แหละที่ต้องจ่ายเข้าแบงก์ชาติไปใช้หนี้ที่ก่อวิกฤตเอาไว้เนี่ยเอามาจ่ายให้ประชาชนดอกเบี้ย และข้อที่สอง ท่านผู้ชม อาจจะมีธนาคารเอง เอามาช่วยด้วยอันนี้ต้องตามกันดูต่อนะ ทั้งนี้โครงการนี้ไม่อัตโนมัติ
ผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการต้องลงทะเบียนนะคะ ต้องลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแล้วก็ต้องรอผลจากคณะกรรมการนโยบายสถาบันการเงินของแบงก์ชาติด้วย
อย่างที่บอกไปหนึ่ง เอาครึ่งหนึ่งจากที่จ่าย เอฟ ไอ ดี เอฟ เข้ามาชำระดอกเบี้ยให้สอง
สถาบันการเงินใส่เงินเข้ามาในตรงนี้ส่วนหนึ่งแต่จะใส่เข้ามาเท่าไหร่รายละเอียดส่วนนี้เดี๋ยวทางกนส ของแบงก์ชาติก็คือคณะกรรมการนโยบายสถาบันการเงินเนี่ยจะเป็นฝ่ายให้ข้อมูล
ขณะที่ข้อกังวลว่าถ้าลดการจ่ายหนี้ เอฟ ไอ ดี เอฟ ของแบงก์ชาติเนี่ย มันจะมีปัญหาให้การชำระหนี้ช้าลงไปไหม คุณเผ่าภูมิเห็นว่ารัฐบาลพิจารณาแล้ว การแก้หนี้มีส่วนสำคัญ ส่วนการเก็บเงินเข้ากองทุน เอฟ ไอ ดี เอฟ บริหารจัดการได้ประเด็นก็คือการดึงเงินที่แบงก์ชาติจะได้จากธนาคารต่างๆ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ แบ่งมาครึ่งหนึ่งมาแก้หนี้ให้ประชาชนมาจ่ายดอกเบี้ยให้ชาวบ้าน ขณะที่อีกครึ่งหนึ่งก็เข้าไปใช้หนี้ที่แบงก์ชาติก่อเกิดเอาไว้กองทุนฟื้นฟู เอฟ ไอ ดี เอฟ ศูนย์จุดสี่หก ก็แบ่งครึ่ง ศูนย์จุดสองสาม กับ ศูนย์จุดสองสาม เมื่อวานนี้ฝั่งแบงก์ชาติท่านผู้ชม ผู้ช่วยผู้ว่าการสายกำกับสถาบันการเงินแบงก์ชาติสุวรรณีเจษฎาศักดิ์บอกว่ายังไง บอกเลยนะครับท่านผู้ชม ปัจจุบันแบงก์ชาติชำระหนี้ เอฟ ไอ ดี เอฟ รอบครึ่งปีในเดือนกันยายนทุกปี
โดยปีนี้หลังชำระดอกเบี้ยแล้วเนี่ยยอดหนี้ เอฟ ไอ ดี เอฟ จะลดลงเหลือ ห้าจุดห้า แสนล้านบาทจาก ห้าจุดแปด แสนล้านบาท
อ่าท่านผู้ชม ตอนที่เป็นก้อนก่อกำเนิดเรียน หนึ่งจุดสี่ ล้านล้าน
อืม
นี่ผ่านมากี่ปีอ่ะปี สี่สิบ
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ปีใช่ไหม
ใช่ปีนี้ปีหก
เหลืออยู่เท่าไหร่
เหลืออยู่ถ้าใช้หนี้ตามกำหนดเนี่ยค่ะจะเหลือ ห้าจุดห้า แสนล้านบาทจากห้า
ปัจจุบันเนี่ย ห้าจุดแปด แสนล้าน
ค่ะ
นี่โอ้โหยี่สิบเจ็ด ปีแล้วเนี่ย ปัจจุบันแบงก์ชาติรับเงินนำส่งจากสถาบันการเงินราวปีละ เจ็ดหมื่น ล้าน ในนี้ต้องจ่ายดอกเบี้ย หนึ่งจุดหก หมื่นล้าน
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งแบ่งเอาไว้สำหรับการชำระเงินต้น
ก็แปลว่าได้ค่าธรรมเนียมไอ้ ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาไปปีหนึ่ง เจ็ดหมื่น ล้าน
ใช้เป็นดอกซะ หมื่นหกพัน ล้านบาท
อ่าที่เหลือคือเงินต้น
ใช่ค่ะ
ถ้าลดการส่งเงินลงครึ่งหนึ่งเหลือ ศูนย์จุดสองสาม ทางแบงก์ชาติบอกว่าจะทำให้การเรียกเก็บเงินต่อปีลดลงเหลือเพียงครึ่งเดียว
ก็คือ สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท
และจะทำให้เกิดต้นทุนต่อเนื่องอีกสองส่วน
นั่นก็คือการชำระเงินต้นจะลดช้าลง
และถ้านำลดนำส่งหนึ่งปี
เงินต้นเนี่ยจะยืดไปอีกประมาณครึ่งปี
นั่นจะทำให้ต้องจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มอีก
ห้าพัน ล้านบาทต่อปีค่ะ จากปัจจุบันที่จ่ายดอกเบี้ยอยู่ที่ปีละ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท
ก็จะเพิ่มเป็นดอกเบี้ย สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ บวกมาอีก ห้าพันล้าน
นอกจากนี้
นอกจากนี้การลดเงินนำส่ง เอฟ ไอ ดี เอฟ เนี่ยมันจะแตกต่างกับตอนช่วงการระบาดของโควิด ตอนนั้นให้สถาบันการเงินเนี่ยมีการลดการนำส่งเงินชั่วคราวเพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ในช่วงโควิดใช่ไหมคะ
แต่การลดแบบที่รัฐบาลเสนอเนี่ย
ที่จะเอาไปบริหารหนี้ภาคประชาชนเนี่ยแบงก์ชาติบอกอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมจงใจผิดนัดชำระหนี้หรือ moral hazard ตามมาได้
นั่น มีความแอบไม่เห็นด้วยและยังไงต่อ
ทีนี้ปัจจุบันเนี่ยธนาคารพาณิชย์มีภาระในการนำส่งเงินนำส่งเนี่ยอยู่ที่ปีละ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ส่วนแรกที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยส่งให้สถาบันคุ้มครองเงินฝากแล้วก็ค่อยอีก ศูนย์จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ ของยอดเงินถึงจะเอาไปชำระเงินต้นกับดอกเบี้ยของ
อืม
เอฟ ไอ ดี เอฟ
อาท่านผู้ชมก็พิจารณาดู ว่าควรจะเอาเงินมาช่วยประชาชนที่กลายเป็นหนี้เสียก่อนหรือจะเร่งจ่ายเงินที่แบงก์ชาติก่อวิกฤตเอาไว้ตั้งแต่ปี สี่สิบ เอฟ ไอ ดี เอฟ ให้มันหมดหรือลดภาระลงไปท่านผู้ชม อันนี้ ขณะเดียวกัน มีมุมอีก เออผมจะไปต่อก็เลยลืมเลยอะไรต่อเนี่ยท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยวตามดูเขาจะต้องรอข้อสรุปจากแบงก์ชาติ
อ่ะใช่ค่ะ
ถูกไหม
ใช่
แบงก์ชาติจะว่ายังไง
ค่ะ
จะได้คำตอบสุดท้ายเรื่องแก้หนี้ครัวเรือนที่ว่านี้มันก็คนละมุม อ่ะ